ฮัลโหลนะคะ ลูกค้านะคะ มาวันนี้นิชามานำเสนอเสาไม้เต็งนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นไม้เต็งที่เก่าแล้วนะคะ หลายปีแล้วจะ คือจริงๆแล้วตอนแรกยังไม่ได้เก่าแบบขนาดนี้นะคะ ลูกค้านะ ตอนนี้จะโดนแดดโดนฝนเขาก็จะออกเป็นสีนี้นะคะ ลูกค้า แต่ความแข็งแรงนะคะ ความแข็งแรงนี่ยังอยู่คงทนนะคะสำหรับเสาเต็งของเรานะคะ หน้า8นะคะ ลูกค้า หน้า7แล้วก็หน้า8ยาว6เมตรนะคะ ชุดนี้นะคะ มีทั้งหมดอยู่20ต้นนะคะ ลูกค้านะ มีอยู่20ต้นนะคะ จะเป็นเสากระเทยนะคะ เสากระเทยเต็งนะคะ มีอยู่20ต้นสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ ลูกค้าสามารถเอาไป สร้างบ้านหรือไม่ก็เอาไปทำ เสาซุ้ม อะไรต่ออะไรก็แล้วแต่นะคะ ลูกค้านะ คือนี่นะคะ ไม่มีผุเลยนะคะ ลูกค้านิชาบอกเลยว่าไม่มีผุเลยนะคะ ขนาดโอ้โหนานมากเลยนะคะ ชุดนี้ คือจริงๆแล้วคือลูกค้า เขาซื้อจากนิชาไปซื้อบ้านเป็นหลังนะคะ ลูกค้านะ ซื้อบ้านเป็นหลังแต่ทีนี้แกจะมาทำแบบสร้างแบบซื้อหลายหลังมากอะค่ะ คือเหมือนกับว่า สร้างไม่หมดไงคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ กองนี้เลยเหลือเนาะกองนี้เลยเหลือ แกสร้างไปจนจะหมดทุกหลังแล้วล่ะค่ะ จะเหลืออยู่กองนี้เนาะ จริงๆกองนี้เป็นไม้สวยด้วยนะ คะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้ากองนี้มีทั้งหมดอยู่20ต้นนะคะ เสากลมนี่จะโตอยู่ประมาณ120เลยนะคะ ลูกค้านะเสากระเทยต้นกลมนะคะ แล้วก็ ตรงเหลี่ยมก็จะอยู่ที่หน้า8นะคะ หน้า8หน้า9นะคะ ลูกค้านะนิชาไม่ได้ตลับเม็ดมาจริงๆนะคะ นี่เสาล่างนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่ผุนะคะ ลูกค้านะเขาจะเป็นแบบลายน้ำแข็งแรงมากนะคะ ยกกันไม่ไหวเลยนะคะ เนี่ยต้องใช้รถยกด้วยซ้ำนะคะ นี่นะคะ จะไม่เป็นไรเลยนะคะ ลูกค้า เป็นลายน้ำทั้งหมดเลยแข็งแรงมากๆเลยนะคะนะจับไม่หักเลยนะคะ ลูกค้า20ต้นเราจัดไป 20,000แล้วกันนะคะ ลูกค้านะ 20,000นะคะ ไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้านะ ไม่รวมส่ง ลูกค้า อยู่แถวไหนก็ ค่าขนส่งก็ตามระยะทางแล้วกันนะคะเนาะ ค่าขนส่งตามระยะทาง 20,000 20,000เรายกขึ้นรถให้นะคะ ลูกค้านะ เรายกขึ้นรถให้แต่ ไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้าราคานี้นะคะ เพราะว่าเสาใหญ่มากนะคะ เราต้องใช้รถยกนะคะ ลูกค้า คนนี่ไม่สามารถยกกันได้นะคะ ประมาณ10คน นะคะ ถึง10คน เลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้นะคะ 20,000 20ต้นก็ จัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเสาแบบแข็งแรงมากเลยนะคะ แต่ละต้น นี่นะคะ ก้นไม่มีผุเลยนะคะ ลูกค้านะแข็งแรงสุดๆเลยนะคะ เอาไป ปัดใสนี่เห็นเนื้อไม้แบบเดิมๆสวยเลยนะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้นะคะ นะคะสวย นี่นะคะ นี่มาดูความยาวนะคะ6 เมตรนะคะ ลูกค้านะ อาจจะเกิน6 เมตรด้วย7 เมตรด้วยซ้ำนะคะ ชุดนี้นะคะนิชาไม่ได้เอาตลับเมตรมาน่าจะอยู่ที่ประมาณ7 เมตรด้วยนะคะ รวมโคนนะคะ ลูกค้า รวมโคนน่าจะอยู่7 เมตรนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทักนิชามาได้นะคะ 0640071199 นะคะ ลูกค้านะ เสาสวยๆนะคะ เสาสวยๆยาวๆ แบบ เก่าหลายปีมากนะคะ เสาชุดนี้นะคะ สวยๆอย่างนี้หายากนะลูกค้าเห็นไหมคะ ต้นเขาจะโตๆอย่างนี้เลยนะคะ โต120นะคะสำหรับ ช่วงกลมนะคะ ช่วงกลมกระเทยเนี่ยจะอยู่ประมาณ120เลยนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ ช่วงเหลี่ยมนั่นก็จะอยู่ที่ประมาณ หน้า9นะคะ ลูกค้า หน้า9เต็มที่หน้า10ด้วยซ้ำนะคะ เนี่ย หน้า8หน้า9นะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดต้องการก็ทักมาได้นะคะ ลูกค้านะ ขอบคุณมากๆค่ะ นะคะ เรามาดูช่วงหัวกันยาวๆอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ลูกค้านะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า สอบถามนิชามาได้นะคะ ลูกค้า ขอบคุณค่ะ